เอาจริง ๆ แล้วมีทำทำธุรกิจอยู่อยู่กับแฟน แต่ว่าอยากจะมีธุรกิจเสริมขึ้นมา อยากจะขายออนไลน์ อยากจะมีตังค์เพิ่มเอาอย่างนี้ดีกว่า ก็เลยอยากลองมา
ตอนนี้ขายเสื้อผ้าค่ะ เป็นขายปลีกนะคะทำมานานแล้วค่ะ ประมาณ สิบ กว่าปีแล้ว สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ
ได้อะไรหลาย ๆ อย่างเลยอะค่ะ ที่มากับโค้ชบีตัดสินใจไม่ผิดเลยอะค่ะที่มาแล้วแบบว่าตอนแรกเราก็ยังแบบว่าคิดว่าอุ้ยมันจะได้อะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบคืออยากจะอยู่แต่ตรงนั้นเลยอะ move on ไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ได้เปิดหูเปิดตาได้แบบได้ประสบการณ์ใหม่ๆเนาะอย่างเช่นผมก็เคยมาแล้ว แต่ว่ามันจะเป็นในแบบอื่นๆ คราวนี้ก็มาก็คือได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้ไปแบบศูนย์เครื่องสำอางอะไรพวกเนี้ยได้ไปตลาดเครื่องสำอาง ได้ไปพวกรับผลิตอะไรต่างๆเนี้ยมากขึ้น ก็ได้ประสบการณ์ดีๆจากตรงนี้เพิ่มขึ้นด้วย
ปกติแล้วคนเรามาต่างประเทศเนาะมันอาจจะอาจจะกินอาหารแบบไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือกินได้มากับโค้ชมีไกด์ส่วนตัว ปกติถ้าเราไปทัวร์กับคนอื่นอะเราไม่กล้าที่จะถามแต่อันนี้คือเราอยากซื้ออะไรเราอยากถามอะไรเทได้และคือที่สำคัญคือเขาต่อราคาให้เราได้พาไปไหนก็ไปแล้วแล้วเราเป็นคนเดินเยอะไกด์แบบไปกับเราลุยมาก ตั้งแต่เก้าโมงเย็นห้าโมงเย็นก็คือใช้เวลาคุ้มคุ้มมาก
Enjoy มากแล้วก็สนุกแล้วก็คือได้ความรู้เยอะเลย แล้วก็โค้ชบีดูแลดีมาก take care ตั้งแต่แบบสนามบินนะคะ ทุกอย่างเหมือนแบบวางแผนอะไรให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว แม้กระทั่งแบบซองใส่เอกสารอะไรเงี้ยทุกอย่างเลยเป็น step step หมดเลยค่ะ จนอาหารเย็นอร่อยทุกมื้อเลย <laughs> ค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เยอะค่ะ ได้ประสบการณ์เยอะเลยอะค่ะ ไกด์โอเคค่ะ ก็ take care ดูแลเราตลอดเลย คือแบบประกบใกล้ชิดเลย ช่วยแปลภาษาอะไรให้เราด้วยเพราะเราพูดไม่ได้เลยอะค่ะ ฟังก็ไม่รู้เรื่องพูดก็ไม่ได้ <laughs> ค่ะ
ถ้ามาเองมันก็จะยากหน่อย แต่ถ้าเกิดว่ามากับทางโค้ชก็สะดวกสบายเรื่องการเดินทางเรื่องของแหล่งที่ที่เราสามารถไปได้แบบตรงจุด ไม่ต้องไปตามหาสินค้าเอง เราไม่รู้ตรงไหนเราก็สอบถามได้ สามารถให้คำแนะนำแล้วก็พาเราไปได้ถูกแหล่งถูกจุดกับสินค้าที่เราต้องการครับ
อยากให้ลองเปิดใจมา เราอาจจะไปซื้อของตัวอย่างกลับไปเอานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย พอเราได้สินค้าตัวอย่างไปแล้วอย่างเงี้ย ถ้าเราไปเรียนอย่างเงี้ย เราอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ
ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ เปิดใจนิดนึง แล้วก็มาเพื่อเอาประสบการณ์สุดประทับใจอะค่ะ บอกแค่นี้ไม่ผิดหวัง <laughs> ค่ะ
เจอของถูกใจครับ เดินแบบลืมเหนื่อยไปเลยครับ เหนื่อย
มากับโค้ชบีไม่ต้องกลัวอะไรเลย คือแบบเชื่อมั่นได้เลยค่ะ เพราะว่าดูอยู่แล้วตั้งแต่ขายของมาตั้งแต่ตอนแรกอะค่ะ ก็เคยทักมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็พอมาเห็นอีกรอบนึงว่าจะมารอบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทักไปเลย คือไม่ต้องกลัวอะไรเลย แบบมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
คือชอบตรงที่มีไกด์ส่วนตัว เดินไปกับเราตลอดแล้วเราต้องการพูดอะไรถามอะไรคือเขาคุยเป็นตัวแทนเราได้เลยอะไรเงี้ยครับ ได้ของที่อยากได้แน่นอนครับ
สำหรับคนที่ยังลังเลหรือว่าไม่มั่นใจนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่ช่วยยืนยันได้ว่าไม่ต้องคิดเยอะครับผมสามารถตัดสินใจแล้วก็มาได้เลยครับ คุ้มค่ากับเงินที่เสียแน่นอนครับผมโอเคครับ
เราไม่ต้องมาควานหาเองคือได้ตรงจุดเลย สามารถบอกไกด์ได้ สามารถแบบขอคำแนะนำได้ว่าเราจะอยากได้แบบไหน เราจะได้แบบร่นเวลาขึ้น ถ้าเราไปหาเองเราอาจจะงมไม่ถูก แต่ถ้ามาตรงนี้ก็คือเราก็ไปสามารถไปได้ตรงจุดได้เลยครับผม
ถ้าเกิดใครอยากมาตลาดแห่งนี้นะครับแต่มาไม่เป็นนะครับ รอบต่อไปที่โค้ชบีจะพามานะครับรอบ วี ไอ พี นะครับวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้นะครับส่วนรอบยอดนิยมนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ครับ ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์